สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิตาพัฒน์อุตการ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล วันนี้จะมาแนะนำวิธีการให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ การให้บริการบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นการให้บริการโดยให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด แจ้งความประสงค์ทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐใหม่แทนบัตรเดิม เช่น การเปลี่ยนตำแหน่ง การเปลี่ยนชื่อสกุล บัตรเดิมชำรุดหรือสูญหาย เป็นต้น ผ่านระบบออนไลน์ โดยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจะได้รับการแจ้งเตือน เมื่อมีคำขอของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดส่งเข้ามา เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคำขอ และเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง หากข้อมูลถูกต้องจะดำเนินการจัดทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐตามรายการคำขอ และแจ้งสถานะผ่านระบบออนไลน์ ผู้ยื่นรายการคำขอสามารถตรวจสอบสถานะ หากปรากฏข้อความติดต่อรับบัตร ผู้ยื่นรายการคำขอสามารถมารับบัตรได้ทันที โดยนำรูปถ่ายจำนวน 2 ใบ ขนาด 1 นิ้ว และบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐเดิมมาในวันที่รับบัตรด้วย ทั้งนี้หากมอบหมายให้ผู้อื่นมารับบัตรแทน ให้นำแบบคำขอบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐฉบับจริงมาด้วย ขั้นตอนการใช้งานระบบการให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ www.ubinfo.go.th 2. เลือกที่เมนูการให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยให้สังเกตที่เมนูนำทางด้านซ้ายของเว็บไซต์ 3. เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักการให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ ให้เลือกเมนูส่งคำขอทำบัตรประจำตัว กรอกรายละเอียดในฟอร์มของระบบให้ครบถ้วน และกดที่ปุ่มส่งเพื่อส่งรายการคำขอ 4. เมื่อส่งรายการคำขอแล้ว ให้นำเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ไปค้นหา ที่หลักการให้บริการทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ ระบบจะแสดงหน้าต่างประวัติการทำรายการ ให้สังเกตสถานะ หากปรากฏข้อความติดต่อรับบัตร ผู้ยื่นรายการคำขอสามารถมาติดต่อรับบัตรได้ที่กลุ่มบริหารงานบุคคล โดยให้นำรูปถ่าย2ใบขนาด 1 นิ้ว และบัตรเดิมมาด้วย ทั้งนี้หากมอบหมายให้ผู้อื่นมารับแทน ให้นำแบบคำขอทำบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐฉบับจริงมาด้วย 5. หากสถานะปรากฏข้อความดำเนินการไม่สำเร็จ ให้ผู้ยื่นรายการคำขอดำเนินการตามคำแนะนำที่ถูกต้อง แล้วส่งรายการคำขอเข้ามาใหม่อีกครั้ง